โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปริพันธ์ไม่ตรงแบบกัน เราก็จะรู้ว่าปริพันธ์ไม่ตรงแบบคืออะไร มีกี่กรณีบ้าง เอาไว้ใช้ทำอะไร และสุดท้ายก็คือการคำนวณนะว่าถ้าเราเจอโจทย์ปริพันธ์ไม่ตรงแบบ เราต้องคำนวณยังไง มาไปดูกันเลย โอเค ปริพันธ์ไม่ตรงแบบคืออะไร ก็จะพูดถึงปริพันธ์ไม่ตรงแบบ เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าปริพันธ์ปกติเนี่ยใช้ทำอะไร ปริพันธ์ปกติเนี่ยก็ใช้หาพื้นที่ใต้กราฟเนอะ โอเค คือถ้าเรามีกราฟอย่างนี้ แล้วเราอยากหาพื้นที่กราฟ เราก็ใช้การหาปริพันธ์หรือการ integrate นั่นเอง ก็คือเราจะ integrate ฟังก์ชันที่เราสนใจเนี่ยจาก a ถึง b ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราสนใจคือถ้าเกิดเราอยากจะหาพื้นที่จาก a แต่ไม่สุดที่ b อ่ะไปเรื่อยๆเลยไปถึง infinity เลย พื้นที่จะเป็นเท่าไหร่ เราอยากหานี้ เราต้องทำยังไง โอเค หลักการเนี่ยก็จะเหมือนเดิม ก็คือเราจะ integrate เหมือนเดิม แล้วเราก็จะแทนค่าเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำอ่ะก็คือแทนที่เราจะแทนจาก a ถึง b เราก็แทนจาก a ถึง infinity อันนี้คือข้อสรุปง่ายๆ ซึ่งวิธีการคำนวณเนี่ยก็ มันต้องระวังหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าการแทนค่า infinity คืออะไรใช่ไหมเราไม่มี concept ว่าแทนค่า infinity คืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้เรื่องลิมิตเข้ามาช่วย เพราะว่าลิมิตเนี่ยเป็นช่องทางเดียวที่จะ เชื่อมต่อพวกเรากับไอเดียของ infinity ได้ เพราะฉะนั้น นิยาม ถ้าเราอยากรู้ว่า integrate จาก a ถึง infinity เนี่ย เป็นเท่าไหร่ เราต้องใช้ลิมิตเข้ามาช่วยก็คือเราจะบอกว่า เรา integrate จาก a เหมือนเดิม a เนี่ยจะเป็นค่าคงที่ แต่เราจะ integrate ถึงค่า t ซึ่งเป็นตัวแปร แล้วเราก็จะบอกว่าเราจะให้ t เนี่ย take limit เข้าสู่ infinity นะ ก็คือถ้าเกิดเวลาคำนวณ limit เข้าสู่ infinity ทุกครั้ง เราก็ต้องใช้หลักการนี้ ซึ่งจะสรุปเป็น 2 ส่วนได้ง่ายๆดังนี้ ขั้นที่1เนี่ยเราไม่สนใจลิมิตก่อน เราสนใจว่าเรา integrate จาก a ซึ่งเป็นค่าคงที่ไปถึง t ซึ่งเป็นตัวแปร ซึ่งแน่นอนว่าโจทย์เขาจะให้ a มาส่วน t เนี่ยเป็นตัวที่เราสมมุติขึ้นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยจะติด t แต่พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ขั้นต่อไปคือเราก็จะ integrate และเราก็จะ take limit t เข้าสู่ infinity แล้วเราก็ดูว่าผลที่ได้เป็นอะไร โอเค ก่อนที่จะไปดูโจทย์มีเรื่องต้องบอกอย่างหนึ่งก็คือเป็นภาษาทางคณิตศาสตร์ว่า พอเราใส่ค่า infinite เข้าไปไม่ใช่ค่าคงที่เนี้ยคราวนี้มันก็มีโอกาสที่มันจะผิดพลาดได้เนอะ ก็คือถ้าคำตอบเนี่ยมันเป็นค่าคงที่สวยๆ เราก็จะเรียกว่าปริพันธ์นั้นอะลู่เข้า แต่มันก็มีโอกาสเนอะคือถ้าเกิดเราแทน infinite เข้าไปแล้วมันได้คำตอบเป็นแบบ infinity อย่างเงี้ย คำตอบอะเราก็จะเรียกว่าปริพันธ์นั้นอะลู่ออก ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดหาค่าได้ เป็นตัวเลขเรียกว่าลู่เข้า ถ้าเป็น infinity ลบ infinity หรือหาค่าไม่ได้เลย ก็เรียกว่าลู่ออก โอเค เราไปดูตัวอย่างกันว่าพอถึงตอนนี้เนี่ยเราสามารถคำนวณปริพันธ์ไม่ตรงแบบได้อย่างไรบ้าง มาไปดูกัน โอเค เรามาดูตัวอย่างนี้กัน คือเราอยากจะ integrate จาก 2 ถึง infinity ของ 1 ส่วน x ลบ1กำลัง2 dx ได้ว่าอะไร อ่ะ ทีนี้เนี่ย เห็นโจทย์อย่างนี้ปุ๊บ เห็นโจทย์ infinity ปุ๊บ เราจะลอกโจทย์ใหม่ ทุกครั้งเราจะทำโจทย์ใหม่ เปลี่ยน infinity เป็น t นะเราจะเริ่มจากการ integrate จาก 2 ถึง t 1 ส่วน x ลบ1กำลัง2 dx เราจะลอกอย่างนี้มาก่อนเลย เปลี่ยน infinity เป็น t แล้วเราก็ทำการ integrate ไปตามปกติ ผลที่ได้ควรจะติด t อ่ะผมก็จะเขียนใหม่เป็น x ลบ1กำลังลบ2แล้วกันนะ เพราะว่าพอทำงี้ปุ๊บผมก็จะได้ออกมาเป็น x ลบ1กำลังลบ1ส่วนลบ1ใช่ไหมกำลังบวก1แล้วก็เอาผลที่ได้มาหารข้างล่างพอเป็น integrate แบบจำกัดเขต เราก็ไม่ต้องบวก c แต่เราทำ2ถึง t อย่างนี้แทนอ่ะพอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็แทนค่าไป แทนด้วย t เป็น t ลบ1กำลังลบ1มีเครื่องหมายลบข้างหน้า แทนด้วย2อ่ะจับรูปไปจับรูปมากำลังลบ1ก็ย้ายมาเป็นส่วน2ลบ1มีติดลบลบเจอลบเป็นบวกอะไรก็แล้วแต่ไปทำกันเอง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้หน้าตาประมาณนี้ พจน์หน้าก็จะกลายเป็น1ส่วน t ลบ1มีเครื่องหมายลบข้างหน้า พจน์หลังลบเจอลบเป็นบวกแล้วแก้ข้างในออกมาก็จะกลายเป็น1ก็กลายเป็นลบ t ก็กลายเป็นลบ1ส่วน t ลบ1ทั้งหมดบวก1อ่ะพอทำถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเสร็จขั้นแรก ก็คือเราก็จะรู้แล้วว่า integrate แบบติด t เนี่ยเป็นเท่าไหร่ แต่โจทย์ไม่ได้ถามติด t โจทย์เขาให้ถามว่าเป็น infinity เพราะฉะนั้นเราก็จะ take limit จาก t เข้าสู่ infinity โอเค เขียนเป็นภาษาทางคณิตศาสตร์ก็ได้ประมาณนี้ก็คือ integrate จาก 2 ถึง infinity ตรงนี้เนี่ยที่ให้ถูกก็คือเป็น integrate จาก 2 ถึง t แล้วก็ให้ t เข้าสู่ infinity แต่ว่าเรารู้แล้วนี่ว่าข้างในลิมิตเนี่ยมันเป็นอะไร ข้างในลิมิตเนี่ยมันคือสิ่งที่เรา integrate มาได้ข้างบนใช่ไหมเราก็มาแทนตรงนี้ ก็ได้ว่าลบ1ส่วน t ลบ1บวก1และพอคราวนี้แทน t เข้า infinity เราก็ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาเกี่ยวกับการหาลิมิตเข้าสู่อนันต์ว่า 1 ส่วน t ลบ1เนี่ย เมื่อ t เข้าสู่ infinity เนี่ยก็จะเป็น infinity ส่วน 1 ส่วน infinity ก็จะกลายเป็น 0 คำตอบก็เลยก็จะกลายเป็น0บวก1เท่ากับ 1 อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ ถ้าพูดให้ชัดก็คือ ปริพันธ์ตัวนี้ลู่เข้าสู่ 1 และถ้าเกิดจะให้เขียนเป็นเชิงรูปภาพก็จะบอกได้ว่า ถ้าเราวาดกราฟของ i 1ส่วน x ลบ1กำลัง2เนี่ย กราฟก็ได้ประมาณนี้ เราก็จะบอกว่าจากที่ 2 ไปเรื่อยๆถึง infinity เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมีพื้นที่เท่ากับ 1 หน่วยพอดี โอเค ลองมาทำข้อต่อไปดีกว่า โอเค ตัวอย่างที่ 2 ก็จะเป็นฟังก์ชันคล้ายๆกัน แต่แทนที่เป็น 1 ส่วน x ลบ1กำลัง2เราก็จะดู 1 ส่วน x ลบ1เฉยๆแทน แล้วก็ integrate จาก 2 ถึง infinity เหมือนเดิม โอเค อันนี้เรารู้แล้วนะว่าต้องทำยังไง เห็น infinity ปุ๊บ เราเปลี่ยนเป็น t ทำ t ก่อน แล้วค่อยใส่ลิมิตเข้าสู่ infinity ไป อ่ะ ขั้นแรกก็คือลอกโจทย์มา แต่เปลี่ยน infinity เป็น t เนาะ อ่ะ แล้วเราก็ทำไปสิ อ่ะ 1 ส่วน x ลบ1คราวนี้ได้ ln เนาะ แล้วก็แทนขอบเขตไปว่าขอบเขตบนเป็น t ขอบเขตล่างเป็น 2 อ่ะ อันนี้ก็จะไม่ยากเย็นมากก็คือกลายเป็น ln ของ t ลบ1ลบ ln ของ2ลบ1ซึ่ง2ลบ1ก็เป็น1 ln 1ก็เป็น 0 เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จากขั้นแรก ก็คือจะแค่ ln ของ t ลบ1นั่นเอง แล้วโจทย์เราไม่ได้ถามว่า integrate ถึง t เป็นเท่าไหร่ เราสนใจ integrate ถึง infinity เพราะฉะนั้นเราก็จะ take limit จาก t เข้าสู่ infinity ได้ว่า integrate จาก 2 ถึง infinity เนี่ยก็คือ take limit t เข้าสู่ infinity ของ ln ของ t ลบ1คราวนี้แล้วก็ต้องนั่งคิดแล้วว่าอ๋อถ้า t มีค่าเยอะๆๆๆๆๆๆๆแล้ว ln ของ t ลบ1จะเป็นเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยถ้าจะจำกราฟของ ln ได้ ln ก็จะหน้าตาประมาณนี้ แต่ติดลบช่วงแรก พอผ่าน1ก็จะเป็น0แล้วก็จะเป็นบวก แล้วจะขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆด้วย rate ที่ช้าลงด้วย rate ที่ช้าลงแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังขึ้นเรื่อยๆอยู่ดี เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นบวก infinity เราก็สรุปได้ว่าปริพันธ์ตัวเนี้ยมันลู่ออกถึงตรงนี้หลายคนก็อาจสงสัยว่าโอเคเราหาลิมิตพื้นที่ที่ไป infinity ได้แล้ว แล้วถ้าเกิดเราสนใจว่ามันจะไปลบ infinity ล่ะ เราหาได้หรือเปล่านี้ถ้าเกิดปล่อยให้นั่งคิดสักนาที2นาทีเนี่ยก็คงคิดออกว่าจริงๆหลักการเดิมมันใช้ได้ แต่แค่แทนที่เราจะให้ t เป็นบวก infinity แล้วก็ให้ t เป็นลบ infinity แทนคำตอบเนี่ยก็คือเราจะใช้การ integrate จากลบ infinity อ่ะสมมุติว่าตรงนี้เป็นค่า a เนาะถึง a อย่างว่าลบ infinity เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขเราจะแบบไปแทนสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ เราต้องใช้ความรู้ลิมิตเข้ามาช่วย ก็คือเราจะบอกว่าเป็นการ take limit ของ t เข้าสู่ลบ infinity คราวนี้เนี่ย t เนี่ยจะเป็นขอบเขตล่าง หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถไปดูโจทย์กันได้ เราไปดูตัวอย่างที่เราจะ integrate ถึงลบ infinity กัน โอเค เราอยากจะ integrate ตัวนี้กัน integrate จากลบ infinity ถึงลบ1 x e กำลังลบ x กำลัง2ก่อนที่เราไปหลักการการปริหาปริพันธ์ไม่ตรงแบบเนี่ยต้อง integrate ให้ได้ก่อนอ่ะเราก็มาคิดในใจก่อนว่า integrate x e กำลัง x กำลัง2เนี่ยได้อะไรอ่ะทดไว้ข้างๆเนาะ เห็นอย่างเงี้ยก็แนะนำเลยว่า e กำลังอะไรสักอย่างอ่ะ ให้ก้อนนั้นอ่ะเป็น u ไปเลย เราก็วงเลยแล้วก็บอกว่าไอเนี่ย เป็น u ไม่งั้นชีวิต integrate ไม่ได้หรอก แล้วเราก็บอกว่า du เท่ากับอะไร ลบ 2x ซึ่งมันตรงกับที่มันเห็นอยู่ข้างล่างนี้พอดี x dx ถูกไหม เราก็หาว่า x dx เป็นอะไร x dx เท่ากับลบ1ส่วน2 du เพราะฉะนั้นทั้งก้อนเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เป็น e กำลัง u คูณด้วยลบ1ส่วน2 du โอเคลบ1ส่วน2ดึงออกมาข้างนอกได้ e กำลัง u เราก็จะ integrate ได้ไม่ยากเย็นนักถูกไหมเพราะ e กำลัง u integrate แล้วก็ได้ e กำลังโอเคแล้วตอนนี้เราจะเป็นการ integrate แบบ จำกัดเขตเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจบวก c ก็ได้ เราก็บอกว่าเป็น1ลบ1ส่วน2 e กำลังลบ x กำลัง2นั่นเองโอเคอันนี้เนี่ยก็เป็นการทดไว้ข้างๆเนอะพอเอาเข้าจริงเราก็เอามาใส่โจทย์ของเราได้ว่าเห็น infinity หรือลบ infinity แล้วก็เปลี่ยน infinity หรือลบ infinity ตัวนั้นอะกลายเป็น t ซะเราก็จะบอกว่าเราจะ integrate ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ แล้วผลที่ได้คืออะไรผลที่ได้คือทางขวานี่ก็คือ integrate อะเราได้ลบ1ส่วน2 e กำลังลบ x กำลัง2และเราก็แทนค่าจากลบ1ข้างบน t ข้างล่างอันนี้ก็ต้องระวังนะว่าเราเอาตัวข้างบนลบตัวข้างล่างเสมอถึงแม้ว่าตัวแปรจะอยู่ข้างล่างแต่ก็อย่าสับสนเนาะ ผลที่ได้ก็จะเป็นแทนด้วยลบ1ส่วนแทนด้วย t ก็จะกลายเป็น ประมาณนี้อ่ะมีลบเจอลบเป็นบวกหน่อยแล้วก็จัดรูปข้างบนหน่อยเราก็จะได้เป็น ข้างซ้ายเนี่ยเป็นลบ1ส่วน2 e กำลังลบ1ส่วนข้างขวาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแค่เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกอ่ะอันนี้เราก็จะ integrate ได้แล้ว แบบว่าติด t แต่ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่า integrate จากลบ infinity ถึงลบ1เป็นเท่าไหร่เราก็ใส่ลิมิต t เข้าสู่ลบ infinity ไป โอเค แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเป็นลบ infinity ปุ๊บตัวนี้เนี่ยเป็นค่าคงที่เพราะมันไม่ติด t ก็รอดไปเราแค่ก๊อปมันลงมา ส่วนตัวทางขวาเนี่ย t เป็นลบ infinity t กำลังสองก็เป็นบวก infinity ถูกไหม เพราะว่าลบจะลบเป็นบวก t กำลังสองเป็นบวก infinity ใส่ลบไปข้างหน้าก็เป็นลบ infinity ข้างบนเนี่ยเป็นลบ infinity e กำลังลบ infinity ถ้ายังจำกราฟของ e กำลัง x ได้ทางบวกเนี่ยมันไป infinity แต่ทางลบเนี่ยมันไปศูนย์เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ศูนย์ คำตอบที่ได้ก็คือลบ1ส่วน2 e เพราะ e กำลังลบ1ก็เป็น2ข้างล่างe กำลังลบ1ก็ย้ายมาเป็นส่วนได้ ถึงตอนนี้บางคนก็อาจจะสงสัยว่าอ๋อเราหา พื้นที่ไปสุด infinity ได้แล้วเราหาพื้นที่ไปสุดลบ infinity ได้แล้วแล้วถ้าเกิดรู้สึกโลภล่ะเราอยากจะหาพื้นที่ไปสุดสองฝั่งพร้อมกัน เราทำได้ไหม แบบในภาพนี้เนาะ ก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าอ๋อก็ใส่ตัวแปรไปทั้งสองฝั่งแล้วก็ลิมิต2ทีเลยอันนั้นก็ทำได้แต่ว่าไม่นิยมสิ่งที่เราจะนิยมกว่าก็คือเรา หั่นครึ่ง แล้วเราก็หา integrate เป็น 2 ส่วนแยกกัน แน่นอนหลักสัญลักษณ์มันก็จะเป็นลบ infinity ถึง infinity แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะบอกว่าลบ infinity ถึง a บวก a ถึง infinity ก็คือเราบอกว่า ภาพก็จะเป็นประมาณนี้คือเราหั่นพื้นที่ของเราเป็น 2 ส่วนที่ a เนาะแล้วเราก็จะทาจาก infinity จากลบ infinity ถึง a แล้วก็จาก a ถึง infinity ทีนี้เนี่ย a เนี่ยเราจะเลือกเป็นอะไรก็ได้ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกเป็น0เพราะว่า0ล่ะเราทำด้วยง่าย แต่ว่าก็จำไว้ว่าถ้าเกิดเห็นตัวเลขอื่นที่ทำให้แทนค่าออกมาได้ง่ายๆ ก็ใช้ตัวเลขอื่นก็ได้อ่ะเราลองมาทำดูตัวอย่างหนึ่งดีกว่า โอเค สมมุติว่าผมอยากจะ integrate จากลบ infinity ถึง infinity ของตัวอย่างเนี่ยเราต้องทำยังไงโอเค สิ่งที่เราทำก็คือเราทำแบ่งโจทย์เป็น 2 ส่วนก็คือ ส่วนแรกเนี่ยเราก็จะดูว่า integrate จาก0ถึง infinity เป็นเท่าไหร่ ส่วนที่2เนี่ยเราก็รู้ว่าจากลบ infinity ถึง0นั้นเป็นเท่าไหร่ ได้ผลเท่าไหร่เราก็มาบวกกัน0ถึง infinity เราก็3 0ถึง t พอ0ถึง t ปุ๊บเราก็ take limit t เข้าสู่ infinity 1ส่วน1บวก x กำลัง2อันเนี้ยก็ถ้ายังจำกันได้ก็คือมันเป็น arc tan เนอะก็เป็น arc tan t ลบ arc tan 0แล้วคำถามที่จะตามมาก็คือ arc tan 0เป็นเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องจำเลยก็คือกราฟของ arc tan ว่าหน้าตามันเป็นยังไง กราฟของ arc tan เนี่ยจะเป็นตัว s ที่มันผ่านจุดศูนย์กลางน่ะโดยที่มันจะไม่เข้าสู่ infinity นะ ข้างบนข้างล่างเนี่ยมันจะเข้าสู่พายส่วน2กับลบพายส่วน2เพราะฉะนั้น arc tan 0เนี่ยเราก็จะบอกได้แล้วว่าเป็น0ทีนี้คำตอบก็ไม่จบตรงนี้พอได้เป็น t ปุ๊บเราก็จะใช้ลิมิต t เข้าสู่ infinity จาก0ถึง infinity เท่ากับลิมิตเข้าสู่ infinity ของ arc tan t ซึ่งเราดูจากกราฟเนี่ยเราก็ดูสิว่าถ้า t เข้าสู่ infinity ปุ๊บกราฟเนี่ยมันวิ่งเข้าสู่ pi ส่วน2เพราะฉะนั้นคำตอบของส่วนแรกก็จะเป็น pi ส่วน2นั่นเองและส่วนที่ 2 นั้นก็ทำเหมือนเดิมก็คือเราจะดูการ integrate จากลบ infinity ถึง0แล้วก็จะเราก็ทำเป็นจาก t ถึง0ใช่ไหมเห็นลบ infinity เราก็เปลี่ยนเป็น t เราก็ดูจาก t ถึง0เป็นเท่าไหร่ integrate มันซะแล้วเราก็ take limit t เข้าสู่ลบ infinity คราวนี้เราจะทำคล่องแล้วเพราะมันก็จะเป็น arc tan 0ลบ arc tan t และถ้าเราอยากได้ integrate จากลบ infinity ถึง0ปุ๊บเราก็ take limit t เข้าสู่ลบ infinity และจุดนี้เราก็ต้องกลับไปดูกราฟของ arc tan อีกรอบหนึ่งว่ากราฟของ arc tan เนี่ยเวลา t เข้าสู่ลบ infinity มันก็จะวิ่งเข้าตรงนี้ใช่ไหมซึ่งความสูงของกราฟมันก็จะเข้าสู่ลบพายส่วน2นั่นเองคำตอบก็จะคือคำตอบในส่วนนี้ก็คือเป็นลบของลบพายส่วน2ใช่ไหมตัว arc tan อ่ะเป็นลบพายส่วน2แต่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นก็เจอลบ 2t ก็จะเป็นพายส่วน2เหมือนกัน สรุปสุดท้ายที่เราอยากจะหาก็คือ integrate จากลบ infinity ถึง infinity ถูกไหมซึ่งเราสามารถหาได้ด้วยการเอา integrate จากลบ infinity ถึง0บวก integrate จาก0ถึง infinity อันนี้ลบ infinity ถึง 0 อันนี้ 0 ถึง infinity ซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยได้พายส่วน 2 ทั้งคู่ คำตอบสุดท้ายจึงเป็นพายโอเค วันนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้นะ ก็หวังว่าจะไม่ยากเกินไป จะไม่ยาวเกินไป แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวก็ผมจะพยายามไปตอบเนอะแล้วก็จนกว่าจะเจอกันครั้งหน้าก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนโชคดีกับทุกเรื่องนะครับ สวัสดีครับ